ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ภาคประชาสังคมเขาไปยื่นฟ้องสามหน่วยงานรัฐต่อศาลปกครองให้ปรับค่ามาตรฐานอากาศนะครับคำว่าปรับค่ามาตรฐานหมายถึงทุกวันนี้เวลาเราจะตรวจวัดเวลามีฝุ่นควัน PM สองจุดห้า เกินมาตรฐานค่ามันอยู่ระดับนี้แต่สากลเนี่ยค่าของเขาต่ำลงมามันจะตรวจจับได้ง่ายกว่าแล้วคนก็มีโอกาสที่จะปลอดภัยจากมลพิษเหล่านี้นะครับความคิดสำคัญนั่นก็คือเขามองว่าเรื่องของสิทธิในการหายใจด้วยอากาศสะอาดนั้นมันเป็นเรื่องที่รอไม่ได้เลยต้องฟ้องให้หน่วยงานรัฐเร่งทำให้เป็นรูปธรรมติดตามกับคุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลในพลิกปมข่าวครับ
คุณผู้ชมคะเราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งว่าหลายครั้งที่เห็นการผลักดันแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมก็อาจจะต้องแลกมาด้วยความสูญเสียนะคะอย่างในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาไทยสูญเสียผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งระดับโลกค่ะแพทย์วินิจฉัยนะคะว่าเธอนั้นเป็นมะเร็งปอดทั้งๆที่เธออายุน้อยไม่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นและไม่สูบบุหรี่ด้วยค่ะมีเพียงอย่างเดียวคือเธออาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีปริมาณ PM สองจุดห้า ที่เกินค่ามาตรฐาน หนึ่งร้อย วันต่อปีค่ะ เคสนี้คือรองศาสตราจารย์ภานุวรรณจันทรวรรณกูลอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มเชียงใหม่ค่ะเธอเพิ่งจะได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นอายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปีมีข้อสังเกตว่ารองศาสตราจารย์ภานุวรรณอาศัยอยู่ในเมืองเชียงใหม่ซึ่งพบปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหนาแน่นเกินค่ามาตรฐานมากกว่า หนึ่งร้อย วันต่อปีและส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อประชาชนด้วยนะคะคือก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอได้บอกกับคนใกล้ชิดค่ะว่าขอให้เธอได้เป็นกรณีตัวอย่างเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นในภาคเหนือเพราะว่ายังมีผู้ป่วยและคนเสียชีวิตอีกจำนวนไม่น้อยและฝุ่นอาจจะเป็นตัวบ่งชี้การเกิดโรคเหมือนที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าภาคเหนือมีผู้ป่วยมะเร็งปอดมากกว่าภาคอื่นๆ สามถึงสี่ เท่าโดยเฉพาะผู้หญิงทั้งที่ไม่มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ด้วยค่ะในขณะที่ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขยังพบด้วยว่าการตายรายวันและความเจ็บป่วยของประชาชนสัมพันธ์อยู่กับปัญหาหมอกควันในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนการเพิ่มขึ้นของ PM สองจุดห้า ทุกๆ สิบ ไมโครกรัมทำให้มีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ล่าสุด Greenpeace เอ็น ลอ และเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมก็ลุกขึ้นมาฟ้องศาลปกครองนะคะเพื่อให้เอาผิดกับสามหน่วยงานของรัฐในฐานะละเลยการปฏิบัติหน้าที่และทำให้ประชาชนมีผลกระทบระยะยาวด้านสุขภาพด้วยและสามหน่วยงานที่ว่านี้ก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงคณะกรรมการด้านสิ่งแวดล้อมชาติด้วยค่ะ
ฟ้องเพื่อให้มันเกิดมาตรฐานที่อะไรบังคับใช้เป็นการทั่วไป แล้วก็เข้าใจว่าอีกหลาย ๆ ส่วนที่เราต้องขับเคลื่อนกันเพราะว่าแหล่งกำเนิดจากแต่ละที่ไม่เหมือนกันภาคเหนืออาจจะเป็นอีกแหล่งกำเนิดหนึ่งภาคตะวันออกเป็นอีกแหล่งกำเนิดหนึ่งแต่อันนั้นเนี่ยเราจะต้องมามองไปข้างหน้าร่วม ๆ กันว่าการกำหนดมาตรการต่าง ๆ เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรให้สอดคล้องอะค่ะแต่ว่าการฟ้องเนี่ยเรามองเป็นภาพรวมก่อนที่เราปฏิบัติได้เลยแต่พรบอากาศสะอาดที่มีภาคประชาชนขับเคลื่อนนั้นคือการเปลี่ยนในเชิงระบบทั้งหมดที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเชิงหน่วยงานรัฐและกฎหมายอีกหลายตัว
ประเด็นหลักที่ฟ้องศาลปกครองก็คือการให้หน่วยงานรัฐเดินหน้ากำหนดมาตรฐานฝุ่น PM สองจุดห้า ให้เป็นมาตรฐานสากลนะคะยกตัวอย่างเช่นการปรับ PM สองจุดห้า ของไทยค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ไทยอยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งยังถือว่าห่างจากเกณฑ์ชี้นำขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ที่ต้องไม่เกิน สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะคะแม้ว่าไทยจะยกร่างประกาศเกณฑ์มาตรฐานฝุ่น PM สองจุดห้า ฉบับใหม่เสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้ค่ามาตรฐานฝุ่นเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกิน สามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองตามมติครม.ตั้งแต่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศใช้นะคะทั้งๆที่เกณฑ์นี้ก็ยังไม่ใช่เกณฑ์ชี้นำของ WHO ด้วยค่ะถ้าไม่นับประเทศในแถบยุโรปและมองมาที่เพื่อนบ้านนะคะอย่างสิงคโปร์มาเลเซียหรือไกลกว่านั้นอย่างญี่ปุ่นเกาหลีก็มีระดับค่ามาตรฐานฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ค่อนข้างเข้มงวดกว่าประเทศไทยเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะส่วนข้อเรียกร้องให้ควบคุมการปล่อยมลพิษที่ปากปล่องของโรงงานและการบรรจุ PM สองจุดห้า เอาไว้ในทะเบียนการปลดปล่อยและเคลื่อนย้ายมลพิษหรือว่า พี อาร์ ที อาร์ เราก็ยังไปไม่ถึงไหนนะคะขณะที่หลายประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปมีการบันทึกข้อมูลการปล่อย PM สองจุดห้า เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการปล่อยมลพิษของโรงงานได้ด้วยค่ะ Greenpeace ประเทศไทยมองว่าไทยเองนั้นมีอำนาจและมีแผนฝุ่นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะเพียงแต่ขาดการปฏิบัติที่ชัดเจนเท่านั้นค่ะดังนั้นการฟ้องร้องในครั้งนี้จึงถือเป็นการยกระดับมาตรฐานการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไทยด้วยค่ะ
จริงๆในสิ่งที่เราเรียกร้องไปทั้งสามข้อเลยนะคะเป็นสิ่งที่หน่วยงานของภาครัฐประกาศแล้วก็เขียนลงในแผนฝุ่นแห่งชาติทั้งหมดเลยด้วยนะคะก็คือเราดูเรื่องของความเป็นไปได้แล้วว่าด้วยอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้เขาสามารถลงมือทำได้ในทันทีถ้าคดีนี้ชนะจริงๆนะคะก็จะเป็นการที่ศาลออกมารับรองให้เห็นว่าประชาชนนะคะมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงสิ่งแวดล้อมที่ดีณตรงจุดนี้มันมีการต่อสู้เรื่องของสิทธิสิ่งแวดล้อมที่ดีมาโดยตลอดแล้วก็น้อยมากที่คดีทางสิ่งแวดล้อมจะถูกพูดถึง
ไม่ใช่แค่ภาคประชาชนนะคะที่เห็นว่าอากาศสะอาดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานฝ่ายการเมืองเองก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ผ่านร่างพรบอากาศสะอาดรวมๆแล้วตอนนี้มีห้าฉบับแล้วค่ะแต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากนักซึ่งภาคประชาชนยืนยันนะคะว่าหากผลักดันกฎหมายฉบับนี้ได้สำเร็จก็เปรียบเสมือนกฎหมายพิเศษที่ช่วยให้การแก้ปัญหาเรื่องมลพิษมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นและมากไปกว่านั้นนะคะก็จะช่วยปลดล็อกอำนาจของภาครัฐให้สามารถทำงานเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นด้วย